ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะเขียนคำติเตียนไว้บนหาดทราย เขาเลือกที่จะใช้วิธีการแนะนำผู้ตามด้วยความโอบอ้อมอารี ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Divergent Edu Podcast Podcast สำหรับคนที่รักการพัฒนาตัวเอง รักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ขอสบายดีพี่น้องซาลาวสู่คนเด้อ แล้วต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังกันมาจนถึงบทที่ห้า ผมก็ไม่คิดว่าจะมีท่านผู้ฟังเข้ามาติดตามรับฟังมากมายขนาดนี้ หากท่านผู้ฟังคิดว่ามีประโยชน์ต่อตัวท่านก็ขอความกรุณานะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เราก็เข้าสู่ บทที่มีชื่อว่าความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำ ของหนังสือ The Law of Success ดอกเตอร์นโปเลียน ฮิลส์เป็นผู้เขียน ก่อนทุกท่านจะเข้าสู่บทนี้ขออยากแจ้งทุกท่านก่อนว่า มันมีความคิดอันกลมกลืนกันอยู่อย่างสมบูรณ์โดยตลอดในหนังสือเล่มนี้ ทุกบทนั้นเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน มันสอดคล้องกันประสานกันเป็นหนึ่งเดียว ประกอบขึ้นเป็นสายโซ่ที่ครบวงจรของพลังอำนาจ ด้วยการทำงานแบบจัดรูป ท่านจะสังเกตเห็นว่าหลักของจิตวิทยาประยุกต์ในแต่ละบทนี้จะมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกัน แต่มีวิธีการใช้งานแบบเดียวกัน คือการจัดรูปของพลังอำนาจทางธรรมชาติ เป็นบทที่สืบเนื่องต่อเนื่องกันมาจากบทที่สามนะฮะ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟังในบทที่สามก็สามารถย้อนกลับไปรับฟังได้ ซึ่งเป็นบทที่ดีมากๆเลย ดอกเตอร์นโปเลียน ฮิลส์บอกว่าไม่มีใครจะสามารถเป็นผู้นำได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือมีความริเริ่มในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในงานใดๆได้ โดยปราศจากความเชื่อมั่นในตนเอง ความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำนั้นเป็นคำที่ผูกพันกันอย่างแยกไม่ออก สองสิ่งนี้มันอยู่คู่กัน การเป็นผู้นำมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความประสบความสำเร็จในชีวิต และส่วนความคิดริเริ่มนั้นเป็นรากฐานที่แท้จริงในการสร้างคุณสมบัติของการเป็นผู้นำ เปรียบเสมือนดุมล้อที่เป็นส่วนหนึ่งของล้อเกวียนที่จะขับเคลื่อนยานพาหนะให้สามารถเคลื่อนที่มุ่งไปข้างหน้าได้ ซึ่งบทนี้เป็นบทที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเหมาะสมกับท่านที่เป็นข้าราชการของรัฐโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจและทหารนะที่ต้องการที่จะพัฒนาตนเองให้กลายเป็นผู้นำ และยังรวมไปถึงผู้ประกอบการนะที่ต้องการที่จะทำให้องค์กรของตนเองนั้นแข็งแกร่งมากขึ้น หรือแม้กระทั่งพนักงานทั่วไป ที่ต้องการที่จะผลักดันตัวเองขึ้นกลายเป็นผู้นำและหัวหน้าในหน้าที่การงานของตน หนังสือเล่มนี้บอกว่าความคิดริเริ่มนั้นคือการกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเที่ยงตรงโดยที่ไม่มีใครมาบอกให้เราทำ โลกใบนี้นั้นให้ราคาชื่อเสียงและเงินทองสูงมากเลยทีเดียวต่อผู้ที่มีคุณสมบัติในการคิดริเริ่ม มีคนบางจำพวกที่ไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำว่าควรจะทำในสิ่งที่ตนนั้นควรทำ คนประเภทนี้จะลงมือทำก็ต่อเมื่อมีใครสักคนมากระตุ้นเขาหรือมาผลักเขาจากข้างหลังเท่านั้น ซึ่งค่าตอบแทนที่เขาจะได้ก็คงไม่มากนัก ถึงกระนั้นเองก็ยังมีคนที่อยู่ในขั้นที่ต่ำกว่านั้น มีคนบางจำพวกที่ไม่คิดจะทำสิ่งที่ถูกต้องเลยจนกว่าจะมีคนมาทำให้เขาดู หรือมาเฝ้าเขาทำหรือมาบอกให้เขาทำซึ่งไม่แปลกเลยที่คนเหล่านี้ถูกไล่ออกและก็ได้รับการดูหมิ่น เขาบอกว่ามันสมควรแล้วนะฮะเว้นแต่เขาจะมีพ่อแม่ที่ร่ำรวยแต่ก็เพียงแค่รอเวลาของเคราะห์กรรมที่จะรอเล่นงานเขาอยู่ในภายภาคหน้า ดอกเตอร์นโปเลียนฮิลส์นั้นถามว่า แล้วท่านอยู่ในคนจำพวกไหน หากท่านได้พินิจพิเคราะห์เป็นอย่างดีถี่ถ้วนแล้วท่านจะพบว่าลักษณะพิเศษอันหนึ่งของการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นมันไม่เคยถูกพบในบุคคลที่ปราศจากความคิดริเริ่ม เขามีความคิดริเริ่มและเขายังทำงานด้วยเป้าหมายที่สำคัญแน่นอนอยู่ในใจตลอดเวลา อีกทั้งยังมีคุณสมบัติที่กล่าวไว้ในบทที่สามก็คือการที่เขามีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างแรงกล้า มันไม่เคยถูกยัดเยียดให้กับใคร มันเกิดจากการที่พวกเขาสร้างคุณสมบัติและการฝึกตนเองอย่างหนักด้วยระเบียบวินัย เมื่อท่านนั้นเรียนรู้ศึกษาหนังสือเล่มนี้ครบทุกบทท่านจะสังเกตเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้นใช้ประโยชน์จากพลังอำนาจทางธรรมชาติทั้งหมดที่อยู่ในบทต่างๆในหนังสือเล่มนี้มาจัดรูปให้เกิดเป็นพลังงานอำนาจแก่ตัวเขา ซึ่งปรัชญาเล่มนี้ก็มีจุดมุ่งหมาย ที่จะปลูกฝังพลังอำนาจต่างๆนี้ให้แก่ท่าน มันไม่ใช่ทางลัดสู่ความสำเร็จ การที่ท่านจะบรรลุความสำเร็จในสิ่งใดๆได้นั้น ท่านจะต้องใช้ความพยายามอย่างแท้จริง ท่านจะต้องฝึกตนเองอย่างหนักและยอมรับเอาคุณสมบัตินั้น บรรจุลงในตัวของท่าน ผมอยากจะยกตัวอย่างจากตัวผมเองที่มีความประสงค์ที่จะจัดตั้งสถาบันการศึกษาแห่งเล็กๆแห่งหนึ่งขึ้น แต่ผมก็ไม่ได้มี เงินทุนอะไรมากมาย ผมจะต้องตัดพ้อหรือโอดโอยหรือเปล่า ว่าทำไมไม่มีใครที่ร่ำรวยมาอุปถัมภ์ค้ำชูผมเลยหรือจะมาสนับสนุนผมเลย ผมไม่ได้คิดเช่นนั้นเมื่อผมได้อ่านหนังสือปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จนี้จบ ผมก็เริ่มลงมือทำด้วยความคิดริเริ่มทันที ผมเลือกทำสิ่งที่ผมทำได้ณเวลานี้และผมเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้นจริงตามเป้าหมายที่สำคัญแน่นอนของตัวผมเองในอนาคตอย่างแน่นอน สถาบันออนไลน์ที่ผมจัดตั้งขึ้นนี้มันเกินคาดและเกินฝันของผมไปมาก มีคนนับพันคนที่เข้ามารับฟังผม ซึ่งผมไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนี้มาก่อน และสิ่งนี้ทำให้ผมคิดว่าหากผมเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย ผมคงใช้เงินในการซื้อที่ดินในการสร้างตึกตึกหนึ่งขึ้นมาและจัดตั้งให้มันกลายเป็นสถาบันการศึกษา สิ่งนี้คงใช้เงินทุนมากโข และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คงไม่ได้ดีมากมายขนาดนี้ ผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ผมได้ลงมือปฏิบัติในสิ่งที่ผมควรที่จะลงมือปฏิบัติ ผมได้สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว และทุกท่านก็สามารถทำได้เช่นกัน หลักของการปฏิบัตินั้นไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆ ความคิดริเริ่มคือกุญแจที่จะไขประตูแห่งโชคลาภ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องยึดถือปฏิบัติ เพื่อที่จะเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำคือการกำจัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งให้พ้นไปเสียจากท่าน นิสัยที่ผลักภาระไว้ทำในวันต่อไป ทั้งๆที่สิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านควรกระทำในวันนี้ เมื่อวานนี้ สัปดาห์ก่อน ปีก่อน หรือแม้กระทั่ง ยี่สิบ ปีก่อน มันจะกัดกร่อนชีวิตและจิตใจของท่านตลอดมา ท่านจะไม่อาจบรรลุความสำเร็จอันใดได้เลย จนกว่าท่านจะกำจัดมันออกไปให้หมดเสียก่อน การกำจัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางจิตวิทยา ซึ่งทุกคนนั้นก็รู้จักกันดี มันถูกผ่านการทดสอบทางวิทยาศาสตร์มาแล้ว มันคือการเห็นชอบด้วยตนเองที่กล่าวมาแล้วในบทที่สอง ในแต่ละวันท่านจะต้องนำตนเองไปเผชิญหน้ากับการกระทำบางสิ่งบางอย่าง ที่นอกเหนือจากหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านด้วยตัวของท่านเอง การกระทำบางอย่างเพิ่มเติมนี้ ท่านมิได้กระทำเพื่อที่จะได้อะไรเป็นค่าตอบแทน แต่จะต้องเป็นการที่ท่านสร้างประโยชน์ให้แก่คนอื่นๆ การกระทำนี้จะเปิดโอกาสให้กับท่านได้ฝึกฝน ปรับปรุงและเสริมสร้างสปิริตแห่งความคิดริเริ่มให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผู้ที่ทำงานเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว และผู้ที่ไม่ได้รับอะไรเป็นค่าตอบแทนอย่างอื่นอีกเลย นอกจากเงินค่าจ้าง เขามักจะได้น้อยกว่าที่เขาควรจะได้รับเสมอ เพราะว่าไม่มีเงินจำนวนใดที่จะสามารถแลกมันมาได้ด้วยความสุข ความภาคภูมิใจของคนที่ได้กระทำตามความใฝ่ฝันของตนเอง เนื่องจากว่ามันคือจิตวิญญาณของท่าน มันเป็นพิมพ์เขียวแห่งความสำเร็จสูงสุดของตัวท่าน เขาเล่าถึงเรื่องราวของเอ่อพนักงานชวเลขของเขาคนหนึ่ง เธอใช้หลักของความคิดริเริ่มในการทำสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกเธอให้ทำ หน้าที่ของเธอเพียงแค่จัดเรียงจดหมายและลำดับความสำคัญของจดหมาย เธอทำสิ่งที่เกินหน้าที่ของเธอ เธอใช้เวลาว่างจากหลังเลิกงาน ศึกษาวิธีการตอบจดหมายของดอกเตอร์นโปเลียนฮิลส์ และเธอก็ได้แสดงศักยภาพนั้นขึ้น จนบางครั้งเธอสามารถตอบจดหมายได้ดีกว่าเขาเสียด้วยซ้ำ และเมื่อตำแหน่งเลขานุการของดร.นโปเลียนฮิลส์นั้นว่างขึ้น ก็คงไม่มีใครที่จะเหมาะสมมากไปกว่าเธออีกแล้ว เธอได้คว้าเอาตำแหน่งนี้ไว้ก่อนที่ดร.นโปเลียนฮิลจะมอบให้เธอเสียด้วยซ้ำ ดร.นโปเลียนฮิลส์นั้นไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้หากปราศจากเธอ เพราะว่าเขานั้นได้ขึ้นเงินเดือนให้เธอถึงสี่เท่า เมื่อเทียบกับตำแหน่งเลขานุการทั่วไปในบริษัทอื่น เพราะต่างมีคนมากมายมาเสนอทาบทามเธอ ด้วยการทำงานแบบไม่มีค่าจ้าง จนสามารถทำให้เธอนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานขึ้นมาได้ เพราะคนที่มีคุณสมบัติในการที่มีความคิดริเริ่มอยู่ในตัวนั้น เป็นคนที่หายากยิ่ง และคนผู้นั้นจะมีค่ามากเกินกว่าที่เขาจะปล่อยให้หลุดมือไปได้ มันคือหน้าที่ของท่านที่จะสร้างความสนใจจากบุคคลอื่นด้วยการกระทำจากความคิดริเริ่ม ท่านไม่จำเป็นต้องอธิบายเหตุผลหรือป่าวประกาศในการกระทำของตัวท่าน แต่จงมุ่งมั่นกระทำมันอย่างตั้งใจต่อไปเรื่อยๆ ด้วยหลักของการกระทำ ภายในจิตใจของท่านนั้นย่อมเข้าใจดีอยู่เสมอว่า สิ่งที่ท่านกระทำอยู่นั้น มันคือการสร้างประโยชน์ให้กับตัวท่าน มันไม่ใช่เรื่องเสียหายที่ท่านจะทดลองทำสิ่งสิ่งนี้ดู ท่านจะได้เปรียบผู้อื่นเป็นอย่างมาก หากในที่ทำงานของท่านมีแต่คนคิดว่าการทำงานเกินเงินเดือนนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ ท่านจะกลายเป็นดาวเด่น การกระทำของท่านนั้นจะเตะตาผู้คนต่างๆมากมาย ไม่ใช่แค่เพียงหัวหน้าของท่านเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงผู้บริหารที่อยู่สูงขึ้นไปอีกหลายชั้น หรือแม้แต่องค์กรอื่นๆ พวกเขาจะเห็นท่าน และพวกเขาจะรู้สึกว่า ท่านนั้นคือคนที่มีคุณสมบัติที่หายากยิ่ง ถ้าหากท่านได้นำหลักพลังอำนาจของผลตอบแทนแบบทวีคูณมาใช้ผนวกเข้าไปด้วย ด้วยการที่ท่านนั้นแบ่งปันความรู้ในเรื่องของความคิดริเริ่ม โดยการชักชวนผู้อื่นกระทำในสิ่งที่ควรจะกระทำ ด้วยการแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้ฟัง การเพาะปลูกสิ่งใดนั้น ท่านก็จะได้ผลลัพธ์โดยการได้คุณสมบัติเหล่านั้นกลับมาหาสู่ตัวท่าน หากท่านยังจำเรื่องของหลักอภิจิตได้ เมื่อทุกๆคนที่ท่านนั้นแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันกับท่าน พวกเขาเหล่านั้นจะรวมอภิจิตเข้ากับท่าน พวกเขาเหล่านั้นจะปฏิบัติกับท่านดังเช่นผู้นำ ท่านจะได้กลายเป็นผู้นำทีมที่แข็งแกร่ง กลุ่มอภิจิตของท่านนั้นจะยิ่งเตะตาผู้บริหารระดับสูง และส่งพลังมากขึ้น จนพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะละสายตาจากกลุ่มอภิจิตของท่านไปได้ ยิ่งเป็นกลุ่มคนยิ่งเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันคือพลังอำนาจของกลุ่มอภิจิต เราไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นเปี่ยมไปด้วยผู้ตามที่ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกัน แม้ผู้นำคนนั้นจะเก่งกาจและปราดเปรื่องเพียงใด หากปราศจากผู้ตามที่เก่งกาจและกล้าหาญแล้ว ผู้นำผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ วิถีของผู้นำไม่ใช่วิถีแห่งความโดดเดี่ยว การอยู่บนที่สูงหรือการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้น ไม่ใช่วิถีของการอยู่เหนือผู้อื่น มันคือการรวมอำนาจของผู้คนต่างๆเข้าด้วยกัน ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกัน มันคือวิถีแห่งการผลักดันซึ่งกันและกัน เพื่อเดินทางมุ่งสู่เป้าหมายที่แน่นอนไปพร้อมๆกัน ท่านจะต้องเตรียมใจรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์ คำดูหมิ่น คำดูถูกที่จะถาโถมเข้ามาด้วยความอิจฉาริษยา เพราะพวกเขานั้นคือผู้ทำลาย เพราะสันดานโดยธรรมชาติของมนุษย์ ต้องการที่จะได้ยินความชั่วร้าย ความล่มจมทางธุรกิจ หรือความแตกแยกกันในครอบครัวของคนอื่น เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกับตนเองและเห็นว่าตนเองนั้นยังดีกว่า ผู้นำที่ดีนั้นมักถูกใส่ร้ายป้ายสีจากบุคคลเหล่านี้เสมอ คือผู้นำในทางทำลายเป็นชนิดของผู้นำจอมปลอม ไม่ใช่รูปแบบที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเลย หากแต่นำไปสู่ความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง คงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมากล่าวอธิบายถึงความเป็นผู้นำประเภทนี้ ผลจากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คน เผยข้อเท็จจริงให้เห็นว่า ผู้นำนั้นมักตัดสินใจอย่างรวดเร็วแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม ส่วนผู้ตามมักจะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจอยู่เสมอ เขามักจะผลัดวันประกันพรุ่ง และปฏิเสธที่จะตัดสินใจแม้แต่เรื่องที่เล็กน้อยที่สุด เว้นแต่จะมีผู้นำสักคนหนึ่งมาชักชวนหรือผลักดันให้เขาต้องตัดสินใจ ก่อนที่เราจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายเรื่องของคุณสมบัติของผู้นำ ยี่สิบ ประการ เรามาทำความเข้าใจเรื่องของความใจแคบกันเสียก่อน ความใจแคบหรือความคับแคบของจิตใจนั้นล่ามนุษย์ด้วยโซ่ตรวนแห่งความโง่เขลา และปิดตาเขาไว้ด้วยความกลัวและความงมงาย เขาจะไม่สามารถเห็นรุ่งอรุณแห่งความเฉลียวฉลาดที่ทอแสงขึ้นบนขอบฟ้าได้ มันคือบ่อนทำลายความก้าวหน้าของมนุษยชาติ ความใจกว้างนั้นเป็นหลักการที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งในกฎ สิบห้า ประการของปรัชญาแห่งความสำเร็จ คุณสมบัติ ยี่สิบ ประการของผู้นำนั้นได้แก่ หนึ่ง มีอำนาจควบคุมความกลัวพื้นฐาน หก ประการอย่างเด็ดขาด สอง เต็มใจที่จะสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม และสามารถเอาชนะความเห็นแก่ตัวและความโลภของตนได้อย่างสิ้นเชิง สาม มีเป้าหมายที่แน่นอนเพียงประการเดียว และแผนการที่ชัดเจนที่จะนำไปสู่เป้าหมายอันนั้น สี่ เข้าใจหลักของจินตนาการ เพื่อเปิดทางให้พลังอำนาจในแต่ละรูปแบบทำงานร่วมมือกันอย่างสมัครสมานกลมเกลียวกัน ห้า มีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างสูง หก สามารถตัดสินใจอย่างรวดเร็วและยึดมั่นในการตัดสินใจของตนเองอย่างเหนียวแน่น เจ็ด มีจินตนาการมากพอที่จะสามารถสร้างแผนการให้สอดคล้องกับความต้องการแต่ละแบบ แปด มีความคิดริเริ่มในแบบที่แยบยลที่สุด เก้า มีความกระตือรือร้นและมีความสามารถที่จะถ่ายทอดมันให้กับผู้อื่น สิบ มีการควบคุมตนเองอย่างมั่นคงที่สุด สิบเอ็ด มีความเต็มใจที่จะทำงานเกินเงินเดือน สิบสอง มีบุคลิกต้องตาต้องใจ สิบสาม มีสมรรถภาพแห่งความคิดถูกต้องเที่ยงตรง สิบสี่ มีความสามารถที่จะร่วมมือกับคนอื่นๆได้อย่างกลมเกลียว สิบห้า มีความมุ่งมั่นที่จะเอาใจจดใจจ่อและภาคเพียรพยายามต่องานจนมันบรรลุความสำเร็จโดยสมบูรณ์ สิบหก มีสมรรถภาพและการมองย้อนหลังเพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดและความล้มเหลว สิบเจ็ด มีความใจกว้างในแบบสูงสุด สิบแปด ปราศจากสิ่งมึนเมาทั้งปวง สิบเก้า ต้องมีเจตนาบริสุทธิ์ในการกระทำของตนเอง ยี่สิบ คือการยึดถือด้วยหลักแห่งปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยความมีระเบียบวินัย ผู้นำจะต้องใช้มันทุกประการ คนฉลาดที่ทะเยอทะยานมักจะเป็นผู้นำในอนาคต และต้องย่อมตระหนักได้ว่าผู้ตามหรือผู้อุปการะในธุรกิจต่างๆนั้นคือหุ้นส่วน และมีสิทธิ์ร่วมในผลประโยชน์ที่ได้รับจากกิจการนั้น การจะสำเร็จในธุรกิจได้ จะต้องถือว่าตนเป็นเพียงผู้รับใช้ส่วนรวม ไม่มีสิทธิพิเศษ หรือเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมมาเป็นของตนแต่เพียงผู้เดียว จงย้อนกลับไปฟังคุณสมบัติ ยี่สิบ ประการนี้อีกครั้ง และบันทึกมันเอาไว้ หรือรับฟังมันทุกวันเป็นประจำเพื่อย้ำเตือนสติของท่าน จงเริ่มให้คะแนนตนเองจาก หนึ่งถึงห้า ในแต่ละข้อ รายการเหล่านี้จะช่วยให้ท่านสามารถแก้ไขจุดอ่อนหรือจุดบกพร่องของท่านได้ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จบเนื้อหาของบทที่ห้า ความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำ จริงๆแล้วมันมีบทความสั้นๆบทความหนึ่ง ซึ่งผมจะทำเป็นบทย่อยอีกบทหนึ่งเพื่อให้ง่ายต่อการรับฟัง เกี่ยวกับการอบรมนายทหารของโรงเรียนเตรียมทหาร เพื่อสร้างผู้นำทางทหารเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองของประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับท่านที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจนั้นพลาดไม่ได้เลย ในวันนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึงช่วงสุดท้ายนี้ หากท่านใดอยากแสดงความคิดเห็น หรือติชมประการใดก็ขอให้คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจากกันแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ